สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ สี่ ของ ufw หรือ Uncomplicated Firewall ซึ่งเราจะพูดถึง action พิเศษก็คือ action ที่ชื่อว่า Limit นะครับ แล้วเราก็จะกล่าวถึง log ของเจ้า ufw กันด้วย โอเค let's go ใน อี พี นี้นะครับเราจะพูดถึง action อีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือนกับ action ของ อี พี ก่อนๆก็คือเออที่เราเคยพูดไปแล้วก็อย่างเช่น allow deny reject ใช่ไหมครับ แต่มันจะมีอีก action หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้า limit นะครับ action limit ของ ufw มันก็คือการทำ rate limit นะครับที่จะ deny พวก connection ที่มาจาก ip address ที่พยายามจะสร้าง connection เข้ามาเลยจำนวนนะอัตราก็คือโดย default เนี่ยอยู่ที่ หก นะ connection ในช่วง สามสิบ วินาทีล่าสุดนะครับ แปลว่าถ้ามีเกิน หก connection ในช่วง สามสิบ วินาทีที่เข้ามา มันจะปฏิเสธ connection นั้นนะครับ แล้วก็จะแบนการเชื่อมต่อเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบ วินาที แล้วถึงจะเริ่มรับ connection ใหม่เข้ามาได้นะครับ โอเค เเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าคำสั่งเนี่ยมัน config กันยังไงนะครับ สมมุติว่าผม enable เจ้า ufw บน server หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็ sudo ufw นะครับ ขอ force ละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตอบ confirm มันนะครับ enable นะครับ อ่า เรียบร้อย ufw ทำงานละนะครับ แล้วก็ sudo ufw status นะครับ เอาเป็น verbose เลยละกัน จะได้ดูว่ามี rule อะไรบ้างนะครับนะฮะก็โอเคครับนะตอนนี้ status active แล้วนะครับนะ default incoming เป็น deny นะครับ แล้วก็ outgoing นี่ก็ allow เหมือนเดิมนะครับนะในขณะที่ routed ก็ disable ไปนะครับ ยังไม่มี rule ใด ๆ เลย ตอนนี้เราจะมาเริ่มจาก ทดสอบด้วย rule ของการอนุญาตหรือ allow เจ้า Secure Shell แต่แต่นะครับ เราจะใช้เป็น limit นะครับนะเพื่อจำกัดนะครับจำนวนของ connection ที่เข้ามานะครับ อย่าง port ของ Secure Shell เรานะครับ แล้วก็ sudo นะครับ ufw ปกติเราก็จะพิมพ์ allow ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Secure Shell อย่างนี้เป็นต้นนะ http หรือ https อะไรพวกนี้ หรือจะพิมพ์ rule ที่มันมี ip address ต้นทางก็ได้นะครับนะแต่ในที่นี้เนื่องจากเราไม่ใช้ allow แล้ว เราต้องการเปลี่ยนมาใช้ limit แทนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า limit เข้าไปเลยนะฮะโอเค ประมาณนี้ Secure Shell นะครับ แปลว่า Secure Shell เข้ามาได้นะครับอืม นะก็จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับนะพอร์ต ยี่สิบสอง ของ tcp นะครับ จะ action เป็น limit in ก็คือเข้ามาได้แหละแต่จำกัดนะจากที่ไหนก็ได้นะครับโอเคเราลองมาทดสอบนะครับแต่ก่อนทดสอบเนี่ย เช็คดูหน่อยว่าเรามี session อะไรในพอร์ต ยี่สิบสอง ค้างอยู่บ้างนะครับก็ ss นะครับ ลบ เอ็น พี โฟร์ นะครับก็คือ n เนี่ยก็คือไม่ resolve name ไม่ resolve port number นะครับ T ก็ tcp เฉพาะ ip เวอร์ชันสี่นะครับ state เป็น established นะครับแล้วก็ อ่าลองเคาะ enter ดูก่อนนะครับก็จะมีอยู่หนึ่ง session นั่นแหละนะครับนะมาจากเครื่องที่รีโมทเข้ามาอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เรา advance ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเราใส่ เป็น นะครับฟิลเตอร์ลงไปหน่อยนะครับก็คือ source port เท่ากับนะครับ พอร์ตยี่สิบสองนะครับโอเค คอย enter จะได้เหมือนกันนะฮะเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับจะกรอง นะฮะให้แสดงเฉพาะพอร์ตยี่สิบสองหรือ Secure Shell เราเท่านั้นเอ่อแค่นี้ยังไม่พอครับผมใส่ grep filter grep นิดนึงนะครับเอาเฉพาะพอร์ตยี่สิบสองนะครับ เอ่อก็คือดูจาก output แล้วเอาเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นบรรทัดที่อยู่ข้างบนที่เป็น บรรทัดแรกของตารางนะครับไม่เอานะครับนะ โอเค จากนั้นก็ ดับเบิลยู ซี word count ลบ L นับจำนวนบรรทัดนะฮะเราก็จะได้จำนวนของ establish session ของเจ้า Secure Shell ณตอนนี้มีอยู่แค่หนึ่ง อ่ะ เรามาดูต่อนะครับผมมาที่ server สามสมมุติแล้วกันนะครับที่ server สาม เอา server สองดีกว่า นะฮะผม Secure Shell ไปนะครับนะที่ server หนึ่งนะครับ นะใส่ key ไปเรียบร้อย ubuntu at สิบจุด เจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดหนึ่งห้าศูนย์นะครับอ่าก็ Secure Shell เข้าไปได้นะครับตอนนี้อยู่ใน server หนึ่งแล้วลองไปดูต่อใน server หนึ่งว่าจำนวน connection เพิ่มไหมตอนนี้จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นสองแล้วนะแล้วเรามา flood test กันนิดนึงก็ลง ncat เอาไว้ครับที่นี่ นะ ncat ก็คือ netcat ตัวเมื่อก่อนเป็น netcat ตอนนี้ก็เวอร์ชันใหม่เป็นชื่อ ncat นะครับเราก็ใส่ ip ที่เราจะ connection เข้าไปหานะครับคือเจ้า server หนึ่ง นะครับอ่าแล้วพอร์ตอะไรล่ะยี่สิบสองใส่เครื่องหมาย and นิดนึงเพื่อ start แบบ daemon นะครับนะก็จะเป็นการสร้าง tcp connection ไปที่พอร์ตยี่สิบสองเคาะ enter นะครับตอนนี้ connection สร้างไปแล้วหนึ่งนะครับอ่าลองมาดูตรงนี้นะครับเขาเป็นสามแล้ว อีกครับนะไม่พอใจครับไปเรื่อยๆนะครับนะนะอ่านะสร้างไปเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งครับจะเห็นว่า เออเห็นอะไรไม่เอ่ย เห็น netcat นะครับมันบอกว่า connection refuses ก็คือโดนปฏิเสธการสร้าง connection แล้วเพราะอะไร เพราะมันเกินจำนวน limit นะครับของเอ่อเจ้าเอ่อ ufw นะครับ action rule ที่เรากำหนดเอาไว้ว่าให้ limit นั่นเองนะครับ มันเกิดตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอย่างที่บอกว่า default มันเซตไว้ที่ หก นะครับ connection ต่อในช่วง สามสิบ วินาทีนะฮะเมื่อกี้รัวเลย มันเลยเกินนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราลองมาดูตอนนี้อ่ายังอ่ายังเป็นเลขเจ็ดอยู่เพราะมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่มันมี connection หนึ่งนะครับที่มาคนละ ip นะครับมาจาก ip นี้นะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยมันเป็น หก connection ที่มาจาก server สามเหมือนกันหมดเลยนะครับโอเค มันก็เลยนับรวมแล้วได้ หก พอดีมันก็บล็อกละนะครับนะถือว่ามาจาก ip เดียวกันนะครับผม โอเคเอ่อเราก็รู้จัก action limit แล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ log ของเจ้า ufw นะครับ ก็จะมีการเก็บ log ไว้โดยที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในนะครับไฟล์ที่ชื่อว่า slash var slash log slash ufw log นะครับอ่าก็อาจจะกด page up page down ล่าสุดก็จะมาอยู่ข้างหลังนะครับอ่าจะเห็นว่าดูจาก time stamp นะครับ อันนี้ก็คือล่างสุดเนี่ยก็จะใหม่กว่าอันก่อนหน้านะครับโอเค แต่ถ้าเราอยากจะใช้นะครับคำสั่ง tail นะก็ได้เหมือนกันนะฮะลบ n แล้วให้แสดงเฉพาะเช่นว่า ห้า log สุดท้ายนะครับ ก็คือ ห้า บรรทัดสุดท้ายนะครับ slash ufw log อย่างนี้ก็ได้นะครับนะก็แสดงมา ห้า log ก็คืออันนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือ หนึ่ง บรรทัดนะครับ นี่คือทั้งหมดเนี่ยจริงๆ แล้วมันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็น log ที่สองนะครับ แล้วก็ log ที่สามนะฮะสี่และก็อันนี้ก็คือล่าสุดก็คืออันที่ ห้า นั่นเองนะครับหรือนะครับเราอยากดูแบบไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากลบ n เป็นลบ f นะครับนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มี log ใหม่เกิดขึ้นมันก็จะเรียกว่าจะเอามาต่อท้ายข้างล่าง แล้วก็ของเก่าก็จะถูกเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับนะถ้าไม่อยากดูก็กด Ctrl C นะครับหลุดออกมานะครับผมโอเคมาดู status ของการเก็บ log กันนิดนึงว่า ufw มันเก็บ log ให้เราหรือเปล่าก็ sudo นะครับ ufw status verbose เหมือนเดิมครับ จะเห็นว่าบรรทัดนี้นะครับนะจะมีการบอกว่า log เนี่ย on อยู่นะ คือมีการจัดเก็บ log นะครับนะฮะเราถึงเห็นไอ้ตัว ข้อมูลในไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ แต่เก็บในเลเวลที่เป็น low นะครับนะเลเวลที่เป็น low นี่คือต่ำสุดละนะครับ ข้อมูลน้อยสุดละเขาก็จะมี low low มี medium มี high มี full นะครับ full นี่ก็เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับ โดยที่ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันต่างกันมากมายแค่ไหน ผมแนะนำให้ไปอ่านใน manual นะครับ พิมพ์คำสั่ง man ufw นะครับ แล้วก็อาจจะ scroll ลงมาหาพิมพ์คำว่า level ก็ได้ ลงมาอีกนะครับอ่าอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะมี off เนี่ยคือ disable เลยนะครับ แล้วก็มี low นะครับ มี medium นะมี high มี full นะครับ โอเคกด Q เพื่อออกนะครับผม ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนนะครับจาก low เนี่ยนะครับไปเป็น medium เป็น high นะครับหรือเป็น full เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ sudo ufw นะครับแล้วก็ logging นะครับตามด้วยนะครับ level ที่เราต้องการนะครับนะสมมุติว่าไม่ไม่ไม่แสดง log ก็ off นะครับก็คือปิดปิดไปนะครับอ่า on logging ขาด G ไปนะครับ อันนี้คือ disable log นะครับดูใน verbose อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า logging ตอนนี้เป็น off แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากได้เป็นเอ่อเป็น full นะครับ แล้วก็แก้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูที่ status ก็จะขึ้นตรงนี้ว่า full นะครับผม ทีนี้ กลับมาที่ level low เหมือนเดิมนะครับ ที่เป็น default นะฮะในระดับ low level เนี่ยนะครับนะก็จะเก็บ log ของอะไรบ้างล่ะนะครับ เก็บ log ของหนึ่งเลยครับ packet ที่ไม่ match rule ใดเลยนะครับของเรา สมมุติว่าไม่มี rule ที่เราสร้างไว้ match เลยนะครับ มันไปลงที่ default rule เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเก็บ log นะครับ หรือนะครับในกรณีที่นะครับ match rule ของเราและ rule ของเราสั่งให้มีการเก็บ log ไว้นะครับอ่าเวลาที่เราเพิ่มว่า rule นี้ให้มีการเก็บ log ไว้เราทำเราเพิ่มยังไงนะครับ ก็สมมุติละกัน sudo นะครับ ufw นะครับ เอา secure shell เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ แล้วก็แทนที่เราจะบอกว่าเรา limit ใช่ไหม action เป็น limit เราก็เพิ่ม log นะครับนะแล้วก็ ssh นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ ลองดูใน Rule ของเราก็จะมีนะข้างหลังเนี่ยเขียนว่า log นะครับผม โอเค ทีนี้มันจะมี สอง แบบครับนะฮะสองแบบก็คือ log เฉยๆกับ log นะครับขีด all นะครับอ่าอันนี้นะครับ โอเคนะต่างกันยังไงระหว่าง log เฉยๆกับ log ขีด all นะครับนะถ้า log เฉยๆเนี่ยแปลว่ายังไงครับ แปลว่าเอ่อจะ log ทุก new connection ที่ match กับ rule นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า match rule เมื่อไหร่โอเค เก็บ log ทันทีนะครับแต่ new connection นะครับ แปลว่า connection ถัดถัดไปเนี่ยนะครับนะจะไม่ได้เก็บ log แล้วนะครับ แต่ถ้า log all นี่แปลว่าหมดครับนะไม่ว่าจะมากี่ connection ก็ตามเก็บหมดเลยนะครับโอเค เก็บทุก packet ที่ match นะครับอ่าอันบนเก็บเฉพาะ new connection packet ของ new connection เท่านั้นนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูผลของการใช้พวก port scan กับ uncomplicated firewall หรือ ufw ของเรานะครับณตอนนี้ server สามนะครับนะอ่ะ sudo ufw status จะเห็นว่า ufw มัน inactive นะครับผมแล้วเราลอง port scan นะครับนะตัว server สามก็ดูก็ sudo nmap ลบ pn นะฮะก็คือไม่ ping ไม่ probe นะครับ ให้สแกนเลยนะครับ มันก็จะสแกนพอร์ตทั้งหมด หนึ่งพัน พอร์ตแรกที่ยอดนิยมนะครับไปที่ server สามนะครับพอ enter นะฮะได้ผลออกมาค่อนข้างรวดเร็วนะครับทีนี้ลองมา enable เจ้า ufw ของเรากันหน่อย ufw port enable นะครับ โดยที่มันก็จะมี rule อยู่แล้วล่ะนะครับ ที่ config เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ limit ตัว port ยี่สิบสอง tcp นะครับนะมีการ log ไปด้วยนะครับ แล้วก็ deny นะครับ ถ้ามาจากตัว server หนึ่งนะครับนะเข้าไปยัง HTTP ก็คือ Nginx นั่นเองนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ย allow in นะครับสำหรับ port แปดสิบ นะครับโอเค ลองดูผลสแกนดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองสแกนด้วยคำสั่งเดิมนะซ้ำอีกทีหนึ่งนะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ผลออกมานะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้ ตรงนี้นะครับเขียนว่า not shown นะครับ เก้าเก้าแปด นะครับ closed port นะครับ อันนี้คือกรณีที่ firewall ปิดอยู่ แต่พอ enable แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันขึ้น not shown เหมือนกันแต่ว่ามันใช้คำว่า filterless port นะครับ ไม่ได้ใช้คำว่า closed port นะฮะ ตรงนี้เป็นตัวที่บอกเราได้เลยว่าอ่ามี firewall วางขวางไว้ที่ตัว host นะครับ ที่เรากำลังสแกนนะครับ โอเค มาต่อครับในเรื่องของ log นะฮะ สมมุตินะครับ เราจะดู log สัก สองบรรทัดล่าสุดนะครับนะแล้วก็ให้มันอัปเดตตัวผลลัพธ์ output อัตโนมัตินะครับนะ slash var slash log slash เอ่อ ufw log นะ อันนี้คือสองบรรทัดล่าสุดนะครับ แล้วทีนี้เราลอง curl ดูครับนะเรารู้ว่าถ้ามาจาก server หนึ่งเนี่ยมันจะต้อง deny นะครับ curl สิบจุดเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดหนึ่งแปดห้า นะครับพอ enter นะครับ มันก็จะมาเด้งนะฮะจากเมื่อกี้สองบรรทัดเนี่ยตอนนี้เราเราเพิ่มเข้ามาละ นะครับ มีบรรทัดนี้นะครับบรรทัดนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ มีล่าสุดเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ นะฮะ อ่าเอามาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะมี time stamp นะครับนะ มี รายละเอียดว่าโอเคมันเป็น ufw block นะครับนะฮะ ก็คือบล็อกโดย ufw ที่ interface E N S สาม นะครับนะ จาก MAC address อะไรนะครับนะ จาก source ip นะครับ สิบจุดเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดหนึ่งห้าศูนย์ มันก็คือ ip ของ server หนึ่งนะครับ ไปปลายทาง dest นะครับ ก็คือ ip ของ server สาม เองนะครับ packet ขนาด หกสิบ ไบต์ Type of Service เป็น ศูนย์ นะครับ อื่นๆไล่ไปเรื่อยมี ที ที แอล ด้วยนะครับ ไอ ดี อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัว packet จะเห็นว่า destination port คือ แปดสิบ นั่นเองนะครับ ก็คือตรงกับ rule ที่เรา สั่งให้ deny ไว้นะครับ บรรทัดบนๆตรงนี้นะครับ โอเค และด้วยการที่เราบอกว่า log นะฮะ มันก็เลยมา ขึ้นข้อความ log ตรงนี้ไว้ให้เรานะครับ ให้เรารู้ว่ามันตรงกับแพ็ค match กับตัวเงื่อนไข rule ของ firewall นะครับ โอเค นะฮะ ไม่ดูต่อก็กด Ctrl C คลิปวิดีโอของ อี พี นี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วติดตามกันต่อใน อี พี หน้า อี พี สุดท้าย สวัสดีครับ